สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง New Connect นะครับแล้ววันนี้อยู่กับพี่นะ เดี๋ยววันนี้ ตามหัวข้อคลิปเลยมาเปิด Wcf เอ่อ volume ที่สองนะ คลิปที่แล้วเป็นเอ่อ volume ที่หนึ่ง ภาค Film Red นะเออ One Piece WCF ภาค Film Red โอ้ช่วย Wcf ภาค Film Red ของ One Piece นะ เอ่อมันจะมีทั้งหมดสาม volume volume ดู เบอร์ลินนั่งฟังมันจะมีทั้งหมดสาม volume volume ที่หนึ่งมันจะมีห้าตัว volume ที่สอง มันจะมีทั้งหมดสาม volume ใช่ไหมมันจะมี volume ละห้าตัวอ่าของภาค Film Red นะวันพีชนะยังไม่ได้ดูเลยใช่ไหมดองไว้เดี๋ยวค่อยดูแต่ภาคหลักนี่ดูจน จะปัจจุบันละเออนี่ คราวที่แล้วเราเปิด volume หนึ่งไป อ่าจะมีตัวอะไรบ้างอะที่จำได้หลักก็มี ลูฟี่เออ นั่นแหละ อันนี้ นี่ volume สอง volume สองจะมีนี่เดี๋ยวค่อยหันกล้องไปเปิดแป๊บนึง เอาออกมาก่อนเดี๋ยว volume หนึ่งอันนี้ volume สามแชง เบนเบกแมน แล้วก็อันนี้ยาซบ volume สองอ๋อมีนี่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  นี่ มี เออนี่ volume สอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออมีอุตะด้วยนะ volume ที่หนึ่งนะใครยังไม่ดูไปดูนะ คลิปที่แล้วคลิปที่แล้ว เฮ้ยอ๋อ volume สองเป็นกลุ่มหมวกฟางหมดเลยปะ เออใช่มีจินเบด้วยจินเบแพง นี่ ก็คือเนี่ยแมวทองหมดเลยนะนี่ ก็คืออย่างอย่างคลิปที่แล้วเลย เออได้มาทั้งหมดสามเซตเนี่ยสี่พันห้าเซตละเซตละพันห้านี่ เป็นมือสองนะเขาตั้งโชว์อย่างเดียวนี่สภาพกิ๊บกิ๊บเลยโอเคป้าเดี๋ยวเราไป เอาวางไว้นี้ก่อนอ่ะเอาวางไว้นี้ก่อน เอ๊บเอ๊บเอ๊บ นี่จะมีทั้งหมดนี่ อันนี้ volume ที่สอง มันจะมีทั้งหมดสาม volume นะเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาเปิด volume ที่สาม นี่ จะเริ่ม อ่า โอเคไปเดี๋ยวมาดูกัน เอามาทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ มันในเซตหนึ่งก็มันจะมีแบบเนี่ย มันก็จะมีแบบ number เนี่ยบอกนะหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมเนี่ยตัวไหนในเซตหนึ่งมันนะก็มีเนี่ยอันนี้ volume ที่สองนะนี่ มันจะเขียนตรงนี้ เฮ้ย บู นี่นี่ <laughs> นี่นี่ volume ที่สองเนี่ย Film Red เห็นไหม นี่ One Piece Film Red เนี่ยนะ นี่ ยังไม่ได้ดูเลยนี่มีนี่ด้วยอันนี้อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ไอ เรือเรือซันนี่ Thousand Sunny นี่นี่ซันนี่คุงนี่ ซันนี่คุงยังไม่ได้ดูเลยนะเออเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูมันแค่ ชั่วโมงกว่าๆเองเออยังไม่ได้ดูเลยเอามา แต่ตัวที่แพงสุดในในในเซตนี้นะเท่าที่พี่รู้นะนี่คือตัวนี้ ชินเบ้กับบรูคเออนี่ แล้วก็โซโลลองมามั้งส่วนนามิกับ ซันนี่คุงเนี่ยถูกอ่าแต่รวมๆแล้วก็พี่ได้มาเซตละพันห้าเออไม่รู้ถูกหรือแพงนะ เออ ก็ซื้อไปพยายามจะเก็บให้มันได้ ให้มันได้ไอ ให้มันได้ เออแมวแมวทองเยอะสุดนะเออพยายามเก็บแมวทองนะใครอยากรู้แมวทองคืออะไรก็ลองไปศึกษาดูนะนี่แมวแมวสีทอง นี่นี่ อ่ะมาแกะเลยนะนี่เป็นมือสองนะเป็นมือสองแต่สภาพมันปกตินะนี่แกะออกมาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคน เจ้า โอ้โห ซันนี่คุงแค่นี้เหรอ โอ้ซันนี่คุงแค่นี้เอง มีแค่นี้เอง ซันนี่คุง เออ นี่ซันนี่คุง แค่นี้นะ เดี๋ยวซูมไปหนึ่งอ่านี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ซันนี่คุง มันมีมันจะมี serial number ตอกอยู่นะ นี่ตอกอยู่ไหน อ๋อตอกอยู่ด้านหลังนะนี่นี่ ตอกอยู่ด้านหลังโอ้โหไม่รู้เห็นว่ากล้องไม่โฟ อ่านี่ แล้วก็ฐานก็จะเป็นแบบนี้ แป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอา อ่านี่ไปเอา ที่ทำความสะอาดแล้วมัน สวยนะดูดิมีเลขหนึ่งตรงนี้ด้วย นี่นี่นี่มันไม่ได้สกปรกหรอกทุกคนแต่ว่าพี่อยากจะทำความสะอาดมาเฉยๆเพราะว่า เพราะว่าเขาตั้งโชว์มาไง ตอนนี้โคตรบ้าเลยพี่พูดตรงพี่โคตรบ้านี่แล้วก็ แล้วก็จิ้มตูดจิ้มหาง อืมโคตรแน่น นี่เรียบร้อย เรียบร้อย อันนี้เป็นนึงนะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยเดี๋ยวโชว์ โชว์ให้เห็นชัดๆนะทุกคนเดี๋ยวสักครู่นะ ไปทีละกล่องไปทีละกล่อง นี่ ชอปเปอร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชอปเปอร์ชอปเปอร์อยู่กล่องที่แล้วเอ้ยอยู่ volume ที่หนึ่ง เฮ้ยต่อไปเอานามิก่อนดีกว่านามินามินามิจัง นี่ นามิ จึ๊บโอ้โห เฮ้ยมีเสามีเสาโอ้ยนามิ เฮ้ยสวย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ปรับมุมกล้องก่อน ปึ๊บอ่ะ โอเคประมาณนี้ เฮ้ย สวยนะนามิโหเท่เลยโอ้โหมีดาบด้วย ภาคนี้สงสัยใช้ดาบกันเยอะปะเนี่ย นี่นามิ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 อุ้ยสวยนะ สวยสวยสวย นี่นี่ตาปั๊มอยู่ตรง อยู่ตรงนี้เดี๋ยวซูมให้ดู นี่เห็นไหม นี่นี่นี่ อาจจะต้องมีทุกตัว เขาว่างั้นนะ ปึ๊บ ฐาน เออ มีใครอยากรู้ไหมทำไมพี่ถึงมาเก็บ Model วันพีช เล่าคร่าวๆนะเอออยู่ดีก็ชอบขึ้นมาเลยนะ เล่าคร่าวๆแต่มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะทำไมถึงมาชอบนะ เออ นี่นี่เสานี่เสา นี่เสา นี่ อ่ะปักเสาก่อนเอ้ย ปักปักปักฐานก่อนเดี๋ยว ปักที่ตัวก่อน โอ้โห เฮ้ยนามิมีรอยสักเลยนะนี่รอยสัก อาลองอาลอง รอยสักกลุ่มโจรสลัดอะไรไม่รู้อะที่มันอยู่กับอาลองอะ แล้วนามิมันจะ นามิมันจะ มันจะอยากอยากออกจากอยากออกจากโจรสลัดอะเอออยากเป็นอิสระแหละ แต่ต้องหาเงินมาชดใช้เอ้ยมาไม่ใช่ชดใช้ มามาอะไรนะ หาเงินมาให้อาลองร้อยล้านนะอาลองถึงจะปล่อยให้เป็นอิสระเอออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละนานแล้วโอ้ภาคเริ่มต้นอะเฮ้ยสวยสวย นี่เสร็จแล้วสวย นี่ตั้งโชว์หูเท่นะ อ่ะ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยว ประกอบเดี๋ยวถ่ายอีกทีหนึ่ง ตอนจบตอนจบ อ่า จึ๊บ โอ้โห โซโล โซโลคุง เดี๋ยวเอาทุกอย่างออกมาก่อน นี่ โซโลโหโซโลนี่ เป็นอันดับสองเลยนะที่มีคนชอบเยอะที่สุดนะในผลโหวตอะนะ โซโลเออพี่ก็ชอบนะโซโลมันเท่ดี โซโลมันเท่ดีมันเท่อะเออใครๆก็ชอบอะนะ นี่ปัดโอ้โห สามดาบ เท่จัด โอ้เท่เลยนะ ดูดิ เท่เลยอ่ะแบบเท่จัดจัดอ่ะ เท่จัดจัด เออไม่ยากไม่ยาก เฮ้ย ไอตรงที่จิ้มตรงนี้ โซโลจิ้มตรงนี้ว่าจิ้มตูด อ่า โซโลอยู่แบบนี้ โซโลอยู่แบบนี้แล้วก็ โซโลอยู่แบบนี้ เป๊ะเลยโซโล เอ๊ โซโลคุงโลโลโนอาโซโล เอาเรื่องละสามดาบนะ อ่ะต่อไปบรูคก่อนเลยบรูคเดี๋ยวค่อยดูจินเบจินเบหนักมากกล่อง เดี๋ยวค่อยดูจินเบ อ่า ปึ๊บ โอ้โห บุ๊กเท่ไปไหนวะเนี่ยบุ๊ก เดี๋ยวนึงเอาของเฮ้ยโอ้โหดาบแยกด้วยอ้อ ชอบจริงๆอะไรที่มีแยกๆเดี๋ยวให้ดูนะทุกคนไปหนึ่งนะ เอาออกมาก่อน เอาออกมาให้หมดทุกอย่างก่อนอันนี้ที่ค้ำมันอันนี้ฐานมัน จุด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 เก็บเก็บ อ่า นี่ไง ปึ๊บ โอ้โหบุ๊กทำไมผมมันแหลมจังวะ <laughs> เหมือน เหมือนมีรอยอะไรไม่ใช่หรอก อ๋อบุ๊ก นี่อะไรอ่ะ เป็นยังไงทุกคน อืม ไม่เป็นไรมันมีรอยเล็กน้อยนะเออมัน ไม่ได้ซีเรียสนะพี่ไม่ได้ซีเรียสมันเป็นของเราเราเราชอบอะนะ ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ถ้ามันใหญ่ก็ว่าไปอย่าง แต่เมื่อกี้มันก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ดาบดาบบุ๊กอาศัยก่อน ว่ามีมือด้วยนะคนเห็นไหม มือ <laughs> เออมันเท่เว้ย เอามาใส่ก่อนเฮ้ยไม่ใช่ จับยังไงวะ อ๋อจับอย่างนี้ เฮ้ยพอมันลงล็อกปุ๊บมันมันเป๊ะเลยอะใช่ไหม แหม เออเออแบบนี้แบบนี้ อ่าแบบนี้ อ่าใส่ก่อน จึ๊บเออโหแน่นเปี้ย แน่นเปี้ย แล้วก็ ปึ๊บ เฮ้ย ง้อ บรูค เท่นะ เออวางไว้นี่ก่อน อ่ะมาดูจินเบ โอ้จินเบ โคตรหนักถึงว่ามันแพง เกี่ยวปะ <laughs> เกี่ยวปะ มันหนักต้องแพงเกี่ยวปะไม่น่าเกี่ยวนะ น่าจะโอ้ยจินเบ จินเบ โอ้โหพ่อคุม อลังการจัดทุกคน เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูไปนะนะเฮ้ยไม่มีเสาโอ้โหจินเบหนักจริง โคตรคุ้มอ่ะจินเบมันคุ้มมีเสามีเสา นี่ โคตรคุ้ม ไปเก็บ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  เก็บเก็บนี่ไงจินเบ ชินเบชินเบ ชินเบ โอ้โห เท่เอ้ย จินเบภาคนี้เท่มากอะ เออเว้ยเท่เว้ย ดูหน้ามันดิ ดูผ้าคลุมดูผ้าคลุม <laughs> กลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เฮ้ยมันวันพีซนี่มันชอบทำผ้าคลุมนะแบบ ตัวละครแล้วมีผ้าคลุมเออพี่ว่ามันเท่นะ นี่ อ่ะอันดับแรกต้องใส่นี่ก่อนแน่นอน ต้องใส่ ต้องใส่นี่ก่อน นี่ อืม นี่แล้วก็ ที่ค้ำเหรอ ที่ค้ำใช่ไหม เสา ยังไงวะ นี่ปะ ใช่เหรอทุกคน <laughs> ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องอันนี้ นี่แล้วก็ เออต้องอันนี้ นี่ เรียบร้อย จินเบโหเท่ อันนี้อันนี้กลุ่มตาโจรสลัดอันเก่าปะใช่ไหมทุกคนพระอาทิตย์เนี่ยใช่หรือเปล่าไม่รู้นะลืมลืมไปหมดแล้ว มันนานมากแล้วอะ โอ้โหดูข้างหลังมัน มาสรุปแล้วครบ ห้าตัว อ่าเดี๋ยว ไปมาดูกัน ตึงตึงตึง ตึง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 โป๊ะตึงตึง ตือดึง จึง <laughs> โอเคประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วอลลุ่มที่สามคลิปหน้า โคตรเท่